จี สามเจ็ดศูนย์ นะครับค้างคาวเล็กมาในรุ่น Stronger ความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ จี สามเจ็ดศูนย์ นะครับค้างคาวเล็กมาในรุ่น Stronger ความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับสะบัดข้อมือแนวตั้งครับไป ปุ๊บ วงสวยๆครับสวยงาม ปุ๊บ รอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับผ่านครับสามเจ็ดหนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับแต่ตัวละลายจะไม่เหมือนกันนะครับไปครับ ปุ๊บ สวยงาม รอบนะครับเดี๋ยวลดแรงส่งนะครับพี่ปุ๊ขว้างแรงไปมันก็จะเลยจุดตก โอเค หน้ากล้องครับปุ๊บ ผ่านครับสามเจ็ดสองลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับที่ลงกว้างจับหลวมๆเช่นเคยนะครับ ค้างคาวแนะนำจับขานี้นะครับ ไปครับ ปุ๊บ อีกสักรอบนะครับยิ่งขว้างยิ่งมัน ไป ปั๊บ บินเรียบดีนะครับค้างคาวแนะนำเลย เล่นสนุกผ่านครับสามเจ็ดสามลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ จับหลวมๆเช่นเคยนะครับสะบัดข้อมือแนวตั้งครับไป รับแบบนี้นะครับอีกสักรอบตัวนี้บินดีบินเรียบบินสนุกครับ โค้งสวยๆหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ